โอ้ยเหี้ยเกือบชนกู โอ้ เอาเหี้ยโดนยิง ไอ้สัสเพื่อนโดนยิง ต่อหน้ากูเลย
Oguma kecil sengketa.
Shut up, bitch. Yo! Yo! Yo!
อ๋อไอ้สัตว์ล้มล้มล้มเกือบตายเอาไอ้เหี้ยอะไรวะอยู่ดีวิ่งมาตบรถไม่ไหวแล้วเลือดเหลือแค่นั้นน่ะ เฮ้ยได้ยินเสียงปืน โอ้ย ไอ้เหี้ยเกือบชนกู โอ้ yes thank you บอกดีๆก็ได้ฮะเหี้ยไม่ต้องขับชนกูหรอกไปไหนกันนะเราจะไปไหนกันนะตายคู่ไม่เอานะ เอาบุกฐานสีฟ้า โอเค เฮ้ย เฮ้ยไหนไหนไปไหนไปไหน เอาไอ้เหี้ยโดนยิง ไอ้สัสเพื่อนโดนยิง ต่อหน้ากูเลย เดี๋ยวกูไปเอารถกัน เฮ้ยโดนซุ่มยิง เดี๋ยว เอารถหาย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยตาย มันเหรอเซิร์ฟนี้รอเหรอรอเวลา โอ้โหกระเด็นต่อหน้ากูเลยโอ้ทำไมสีเขียวมันน้อยจังวะ14คนเหรอหรือว่าอัตราการชนะวะ อ๋อเท่ากันนี่คนมันเท่ากันนี่ข้างล่างแล้ว14นี่คืออะไรอะ ไปครับไปครับไปเลยไปเลย โอ้ย ขับรถเหี้ยอะไรเนี่ย นั่งก่อน เอาละเอาละ ขับดีๆหน่อย เอามองไม่เห็น โอ้โห เฮ้ยต้องกดนั่นอะไรนี่หว่ากดเอาปืนออกมาก่อน เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เฮ้ยมองไม่เห็น
Sorry, sorry, sorry.
เฮ้ยออกไม่ได้ เดี๋ยวไอ้เหี้ย เมา เก็บของได้ไหม เก็บบ้าง ไปแล้วเก็บไป สนุกเลยว่ะไอ้บุคคลที่หนึ่งดีกว่า โอ้ยดีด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 ปืนดีด เฮ้ยเสียตกใจ เพื่อนรถเพื่อนร้อนนี่หว่า เฮ้ยมาแล้ว เอื้อ เอื้อ ไอ้เหี้ยโดนสไน ใช่ด้วยโอ้ยเดือดจัด เฮ้ยสีเราไปยึดว่ะ เอาโดนยึดคืนแล้ว เอา จอด ลงดิลงดิ อ๋อ ไปแยกกันไป วิ่งดิวิ่งดิ เอาเลยวิ่งวิ่งไปไปไป ไอ้เหี้ยปาระเบิด ไปข้างบนว่ะ เฉียบเฉียบ โอ้โหล่วงล่วงล่วง ยังไม่โดนเลย ไม่โดนเลย กูโดนเต็ม เฮ้ยมองไม่เห็นเป้าว้าตายแล้ว ยังไม่ตายไม่ตายตาย โดนสไนอีกแล้วอ่ะ โอ้ยยิ่งเล่นเซิร์ฟนี้ยิ่งอยากได้การ์ดจอ ดีๆสักตัวคงจะมันน่าดู ไปไปไปเกิดเกิดเกิด Yes yes yes
Shut up, bitch.
You shut up.
You shut up. You shut up. You. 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 I am terrorist, bro.
You shut the fuck up.
Shut up.
You shut up.
Never gonna give you
Bye.
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมอ่ะ อ๋อ เปลี่ยนทีมเหรอ?